ยูทูบเบอร์กว่า สี่สิบ ชีวิต ปักหลักบ้านกกกอดไลฟ์สดเกาะติดชีวิตลุงพล ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่สื่อหลักได้ยกเลิกการปักหลักนำเสนอข่าวในบ้านกกกอก สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ ได้มีการเข้ามาของยูทูบเบอร์กว่า สี่สิบ ชีวิต มาทำหน้าที่ในการเสนอเรื่องราวต่างๆ และมีมากกว่า สามสิบ ช่อง หล่อเลี้ยงกระแสลุงพล หรือนายชัยพลวิภา แม้ทีวีดิจิตัลไม่นำเสนอข่าวลุงพลแล้ว แต่ก็ยังมีแฟนคลับอยากทราบข่าว ซึ่งก็มียูทูบเบอร์ที่มาทำให้รู้ความเคลื่อนไหวที่บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร อยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าชาวบ้านก็ติดตามเรียลิตี้บ้านกกอกได้ที่ช่อง YouTube การเติบโตของช่อง YouTube เป็นส่วนหลักที่ทำให้ลุงพลดัง และเลี้ยงกระแสแฟนคลับมาได้จนถึงทุกวันนี้ และกลุ่มที่ผลิตช่องแนวนี้ รวมถึงฐานคนดูช่องประเภทนี้ เน้นดูเพลินๆ และส่วนที่สำคัญทำให้หลายคนหันมาทำช่องของตัวเองผ่าน YouTube เพราะมีการสร้างรายได้เป็นเม็ดเงินหลายหมื่นบาทต่อเดือน และมีการสนับสนุนหลายๆด้านเช่น ค่าอาหาร ค่าที่พัก บางส่วนได้จากทางแฟนคลับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ